แล้วใครที่เข้าทีมใหม่เนี่ย
สุดยอดอร่อยมาก
ไอ้บุ๊ก กระป๋องอาปากอาปากอาม
แล้วก็ขึ้นเพลงคิมมี่สิก้าดิจิ
เดี๋ยวเอาใส่เดี๋ยวเอาใส่
君の虜になってしまえばきっとこの
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บพบกับพวกเรารายการชีนพาชิมนะครับผมวันนี้เราก็จะพามากินร้านชามโปรดอยู่ตรงพัฒนาการ
ชีนพาชิม ห้าสิบสามสาม
อยู่ตรงข้ามเซเว่นนะครับผมร้านนี้เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวที่ค่อนข้างของทอดอร่อยเลยทีเดียวนะครับผมว่าเมนูวันนี้ก็จะมี
ใช่ครับ อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กต้มยำ
อันนี้เป็นมาม่าต้มยำนะครับผม
อ่าอันนั้นเป็นอะไรเคส
ก๋วยเตี๋ยว ลูกชิ้น
อะไรอะไร
น้ำใส
บะหมี่บะหมี่
อ๋อบะหมี่
บะหมี่
ไอ้
บะหมี่
เออก็จะมีเกี๊ยวทอดหนังหมูมีลูกชิ้นทอดแล้วก็มีกุ้งทอดนะครับผมเมนูก็จะประมาณนี้แหละมากิน
ใส เฮ้ยพี่ต้องลองชิมแบบอันนี้ก่อนว่าแบบยังไม่ปรุงอ่ะ
ไม่
พี่ปรุงไปเลยเหรอ
ดูวิธีการกินของผมก่อนนะฮะนี่คือการกินก๋วยเตี๋ยวที่ถูกต้อง
อันนี้คือไม่ได้กินก๋วยเตี๋ยวกินพริกอย่างเดียวกิน
โอ้โหแรงโคตร
แรงรายการนี้แรง
แรงโคตร
เดี๋ยวเขาก็ไปดูเสียงออกเองอะ
ผมกินแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นแบบ
กินไม่ปรุง
original เลยอ่ะแบบน้ำซุป
ครับผม original
อ๋อ
น้องๆลองกินกุ้งทอดบอกเลยว่าอันนี้เด็ด
ยอด ไอ้ปันอยากกิน
เอาเอาเหรอ อ่าป้อนเพื่อนเนี่ยป้อนเพื่อนเนี่ยป้อนเพื่อนเนี่ยอ่ะ
นี่นะครับ กิน
อ่ะเดี๋ยวเอาใส่เดี๋ยวเอาใส่
君の虜になってしまえばきっとこの。
ขอบคุณครับ
อ่าผมครับ
เกี๊ยวอ่ะ อร่อยมาก เดี๋ยว
แล้วใครที่เข้าทีมใหม่เนี่ย
อืม
รุ่นน้องอะ
สุดยอดอร่อยมาก
ไอ้บุ๊ก
มึงรีวิวให้หน่อยดิเกี๊ยวเกี๊ยว
เนี่ยเหรอกระเทียมอร่อยเกี๊ยวปลาดิ
กินให้หมด
อร่อย อร่อยดีครับ
ไม่ต้องมองกูกินประจำอร่อย
อ่าใช่เหรอ
อืม
ก๋วยเตี๋ยวอะมันมีความเปรี้ยวเผ็ดอะไรพอดีเลย สำหรับผมที่ไม่ค่อยชอบปรุงนะถือว่าโอเคโอเคเลยแหละเพราะว่า มันไม่เค็มไปไม่เปรี้ยวไปหรืออะไรเงี้ยแล้วกินคู่กับนี่ ลูกชิ้น ลูกชิ้นกุ้งอร่อยมาก
ก็กินกันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็อยากจะบอกเลยว่าร้านนี้เป็นย่านนี้เป็นร้านย่างอาหารอร่อยอยู่ตรงซอยปากซอยพัฒนาการห้าสิบสาม
ครับตรงข้ามเซเว่นร้านนี้
ของทอดอร่อยมาก การันตี confirm อ่าก็อย่าลืมนะครับผมก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง SheerSheen เพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราคนทำคลิปด้วยนะครับผมครับสวัสดีทุกคนนะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับบ๊ายบายครับ